สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม BAANBALL แมนนะฮะกับค่ำคืนวันจันทร์ 4 คู่เด็ดเน้นๆ คู่แรกนะครับผมเอฟเวอร์ตันพบกับลีดยูไนเต็ดคู่ที่ 2 เวโรนาพบกับอูดิเนเซ่คู่ที่ 3 จีโรนาพบกับเกตาเฟ่และคู่ที่ 4 นะฮะนอริชซิตี้พบกับโคเวนทรีซิตี้นะครับผมกับค่ำคืนวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 2569 มากันที่คู่แรกนะฮะคู่นี้เอฟเวอร์ตันพบกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเอฟเวอร์ตันนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 นะครับส่วนลีดยูไนเต็ดนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 2 เสมอไป 2 แพ้ไป 1 นะครับ มาที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วในบ้านลีดยูไนเต็ดนะครับผมก็ชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 1-0 นะครับ มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมเอเวอร์ตันนะฮะจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับและลีดยูไนเต็ดจะมาในแบบแผน 3-5-2 นะครับผม ก็สำหรับคู่นี้เล่นในบ้านของเอเวอร์ตันนะฮะก็ขอเอเวอร์ตันนะฮะเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้นะครับ ไปที่คู่ที่2นะฮะคู่นี้เวโรนาพบกับอูดิเนเซ่นะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาตี 2:45 นาทีนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเวโรนานะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมเสมอไป 2 แพ้ไป 3 นะครับไม่ชนะเลยนะฮะส่วนอูดิเนเซ่นะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 1 เสมอไป 2 แพ้ไป 2 นะครับ มาที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะครับผมในบ้านของ อูดิเนเซ่นะฮะนัดที่แล้วนะครับผมก็เสมอให้กับเวโรนาไป 1-1 นะครับ มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมก็เวโรนานะฮะจะมาในแบบแผน 3-5-2 นะฮะและอูดิเนเซ่จะมาในแบบแผน 3-5-2 เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านของเวโรนานะฮะแต่คิดว่าอูดิเนเซ่นะฮะมีฟอร์มที่ดีกว่าก็ขอให้อูดิเนเซ่นะฮะเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้ครับ ไปที่คู่ที่3นะฮะคู่นี้กีโรนาพบกับเกตาเฟ่นะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างกิโรนานะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผม ชนะไป 4 แพ้ไปเพียงแค่ 1 เท่านั้นนะครับผมส่วนเกตาเฟ่นะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมเสมอไป 1 แพ้ไป 4 เลยนะครับผม มาที่ Head to Head สำหรับคู่นี้ฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะครับผมก็ในบ้านของเกตาเฟ่นะฮะเอาชนะกิโรนาไปได้ 2-1 นะครับ มาดูแบบแผนการเล่นนะครับผมก็ กิโรนานะครับผมจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะฮะและเกตาเฟ่นะฮะจะมาในแบบแผน 5-3-2 นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านของกิโรนานะผมก็ขอให้กิโรนานะฮะเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ และมาถึงคู่สุดท้ายนะฮะคู่นี้นอริชซิตี้นะครับพบกับโคเวนทรีนะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างนอริชนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป 4 แพ้เพียงแค่ 1 เท่านั้นนะครับส่วนโคเวนทรีนะครับผมก็ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 นะครับ มากันที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ในบ้านของโคเวนทรีนะครับผมก็นัดที่แล้วนะฮะเสมอให้กับนอริชไป 1-1 นะครับ มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมนอริชซิตี้นะฮะจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับและโคเวนทรีนะครับผมก็จะมาในแบบแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นบ้านของนอริสนะฮะก็ขอให้นอริสนะฮะเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ และนี่ก็คือ 4 คู่เด็ดเน้นๆนะครับผมในค่ำคืนวันจันทร์นะฮะที่นำมาวิเคราะห์ฟันธงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยสำหรับช่องของเรานะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ